เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ เรามากินข้าวด้วยกันเนาะ
อะไรทำไมถึงหายไม่อยู่
มากินข้าวกับแกงเขียดนะคะ
ที่มันหาย
ตาชาญมา กำลังลงมือเลยพ่อฟื้นบอกกิน เพิ่นบอกกินเขียดคือเฮา
กินก่อนเลยป่าพอจะออกมากินน้ำเจ้าอยู่ไปอาบน้ำฮ้อนฮ้อน
บ่
อืม
นี่มันมีเท่านี้แหละกินก้อนเป็นหยัง
อืม
อืม แม่ไข่กินก้อนไป
อืมเจ้าอิ่มแล้วบ่
อ๋อกำลังสิกินนี่แหละ
ง่ายก็น่าจะกิน
อืม
มากินน้ำกันเนาะ
อืม มา บ่มีไผกินแกงเขียดคือเฮา
เดี๋ยวไปไปห้องน้ำไปล้างมือก่อน
อืม
แม่ตุ้มแม่ตุ้มน้อยๆแม่พัน กระเป๋า จะเป็นตุ้มขึ้นมาตอนน้ำ ไปมันเสานี่ ไปเรียนเพื่อน โอ้โห นัดแปดโมงตรงมาแปดโมงครึ่ง ไม่ธรรมดาจริงๆผู้ชายคนนี้นี่
มา
กินแกงเขียดน้อยกับป้าคำใสสุดเยอะ
เออ เราสองพี่น้องเราเคยกินเขียดเขาไม่เคยกิน
อืม เจ็บจะดูด้วยเขียด
เนาะ
อืม
มันมีข่อยอ้อ
มันฝนไม่หัก ฝนไม่แห้ง
อืม มันก็เลยออกมากินน้ำฝนเฉย
อืม อืม ใช่บนที่เขายังได้
ๆเนาะ มันว่า ได้เครียดอันนั้นน่ะ กิโลนึงจะมันเอาแม่ไข่มันปีนเขียดนาน่ะ
อืม
มันก็เลยขายเก้าซี่ อันนี้นะมันเอาเฮือแกงซื้อ
อืม อืม แล้วก็คิดหน้าหาการแสงตามัน กินข้าวไหม
เราพากินไม่ได้เราว่ามันเก่งทั้งตัวเฮาก็เก่งทั้งตัว
เออ
ลุงเจ้าน่ะล่ะ
บ่
อืม
เฮามาเก่งทั้งตัวแล้วแต่ก้าวเฮาเก่งทั้งตัว
อืม เอาไม่กินไม่กินก็ยาวอ่ะ เอาอยู่บ่ทอดปลาเอามา
อืมอืม
เนาะ
อืม
มันเยอะ อัน <coughs> สารสวิงซ่อนลูกกบอยู่ ชอบลูกกบได้เฮาก็แล้วแล้วสวิงเฮา
ไหวไปนานอยู่บ่
ไว้ไว้แล้ว มากินข้าวหนูนะ
จ้าหนูยังไม่ได้นึ่งข้าวเลยแม่
<laughs> นึ่งแต่เช้าจนเย็นอ่ะนะ ไปบ้านนอกมาแล้ว
อืม
เขาไปอีบันนี้ก็ไปหึงอยู่บ่
ไปชมทำมื้อ
ฮะ
ก็มาเลือกตั้งวันที่สิบแปดก็มา
โอ้
เลือกตั้งพยาบาลวันที่สิบเก้า
วันนี้วันที่
เจ้าโห
โอ้
เจ้าเจ็ดเจ้าแปด
เก้าเก้า
มอร์นิ่งนะครับ
อ๋อ
จะเป็นยำคืนมาเนาะตื่นมาก็เลือกตั้ง
อืมคืนมาก็เลือกตั้งก็มาคืนนี้ละ
อืม
ก็มาทำมานี่ละ
ค่อยบางเทื่อน่ะมื้อนี้วันหยังวันพุธค่อยว่าละไป สกลเอามอเตอร์ไซค์ไปสกลค่อยละไปซื้อน้องโง่อยู่ฟาร์มอันหมูค่อย เอามาต้มชวากินเฮา
เจ้ากล้าที่เฮาสกุลอยู่บ่รู้จัก
นะ โว้ยค่อยขายประกันน่ะไปกลับไปกลับเด้อเมืองสกลผู้บัวขาวผู้โซ
โอ้
เจ้าคือโอ้ยสุดพิษ
อืมก็เลยว่าเจ้ามีกล้าที่เฮาในเมือง
ว่าโดโดโดเมืองนครก็ไปกลับไปกลับแต่ก่อน
อืม
เป่าเสื้อผ้าเมืองนครผู้
เที่ยวทางเลยครับ
มุกนิคมนี่ก็ไปกลับ
ไม่ได้ว่าอันนั้นดอกไม่ได้ว่าไปไกลไปไกลไปได้มาได้เรื่อง คอยคือว่าเจ้า
อันมีจักกฎจราจรทางใน
เอ อเออ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทางวันเวทางย้อนสอนมาเลยนะก็คือว่าเจ้ามีหัวจักตัวนี้
เออ เออ สิ้นแต่เมืองนครอยู่เมืองนครหกปี
เห็น เห็นเห็นเจ้าสิ้นตัวนี้นะไม่ได้ปัญหา
อืม สบายยังวะ
อืม
ฮะมันเท่าเลยเดี๋ยวนี้นะเฮาเมื่อยเด้อแค่ไปเรนูก็เมื่อยเด้อ
อืม
ฮะคิดว่าละไปอยู่
อืม
สายนิรภัยเนี่ยอยู่ข้างนอกอยู่
คอยนะ
อยู่ที่
คอยนะกี้เขาในเมืองที่ปั๊บตัวนึง
<laughs> เอาทีแรกเฮาก็ลือๆลาๆเลย
ย้อนสอน ย้อนสอน
<laughs> นี่รู้จักทางเอกทางโท
เออ
มากินข้าว
ผมกินโจ๊กแล้วแม่
ถือปั๊บ
ฮะ
โจ๊กแล้ว
กินโจ๊กแล้วเอาลูก แม่อยากขอร้องว่าเอาแม็กกี้ไปด้วยเพราะว่ามีคนเขาด่าลุง
อยาก อยากให้ร้องเพลงเหรอแม่เดี๋ยวร้องให้ฟัง ไม่นะไงมัดอยู่นะ
ไม่ใช่ มัดก็ช่างลูกเอาแล้วก็เอากลับมาพ่อฟื้นว่าอืม
อืม อืม เอาใส่รถไปด้วยเช่ารถไปเนาะ
มันคนด่าลุงเยอะ
รถรถใส่ไม่ได้รถเล็กใส่ไม่ได้
นะ
อืมเดี๋ยวเที่ยวหลังเที่ยวนี้เพิ่นไปกราบ
บอก
เพิ่นเอาของไปส่ง
เออถ้าถ้าไปกลับไม่เป็นไรถ้าไปนอนน่ะอยากให้เอาไปเนาะ
ไปนอนสองคืนสามวันยี่สิบเก้าก็มา
นี่ นั่นแหละเขานี่ขึ้นรถบ้านนอกก็ได้เพราะว่า
อืมรถมันนอกก็ได้
พ่อไก่มันอยู่นู่นไก่เยอะนะพ่อตายหมดได้ไก่นะ
สงสาร
ฮะ
ไก่ไก่หลาย
เขาด่า
มันไปกัดมันบ่ไปกัดไกลไกล
เขาเขาด่าลุงนะ
อืม
อ๋อ
จะบอกให้เออ เนาะมันไล่เขาเนาะตาชาญไล่
ใกล้ใกล้เจ้าของ อืม
ไม่มัดอยู่นั่น
เขา โอ้ย
แม่มัดแล้ว
มัดจะได้ก็แกะจะได้ก็มัดอย่างนั้นเหรอ
อืม
อืม
มันก็ต้องประคองประคองไปแม่ไปอยู่นู่นกัน เดี๋ยวเที่ยวหลังผมจะเอาไป
อยากให้เอาไปอยู่โน่นนะสบายมันจะได้อยู่วังเยี่ยมสบายเอ้าทำไมอิ่มเร็วแท้อืม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วป้าอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ป้าก็อิ่มแล้ว
ป้าไว้อยู่เมื่อก็ดี
เตรียมตัวได้พอเด้อ
นั่นแหละ เราจะได้เย็นสบายมันไปอยู่มองที่สบาย
มันบ่สบายได้แม่ญี่ปุ่น มันร้อน
ฮันนี่ก็กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวกลับมา พ่ออยู่ไหนนะแม่
อยู่ข้างในบ้านนอกกินข้าว
พ่อ
พ่อก็บอกว่าเอาไปก็ดี
เอาอันนี้เข้าไปแล้วผม
เข้าไปสกล
ไปอย่าง
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอบคุณ
พ่อ พ่อ